สบายดีสู่สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกับยี่สิบหกนาทีสู่สุคนมื้อนี้ก็วันจันทร์วันที่สี่นาตรีก็มาเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่า มากับกระต่ากับรถนี่แหละ ก็คือว่าหาว่าล่ะชีวิตทุกคนสู้ สู้ทุกสิ่งทุกทุกอย่างจังสิได้เงินสู่สุคน สู้เด้อสู่สุคนอย่าท้อเด้อท้อก็อย่าถอย เบิ่งนาตาลีเป็นตัวอย่างมาลงหาหน่อไม้เข้าป่าไปเลย <coughs> เฮาสิลงห้วยทุกคน คุณแม่เพิ่นก็เป็นห่วงมาผู้เดียวเฮาก็ระวังเอาอยู่ อะหยังก็ได้ สิโชคสิหมานอยู่บ่หน่อไม้ทุกคนมื้อนี้ โอ้ยายเขียวมันขุดกิโลแถวนี้แม่นบ่นี่น่ะ น่ากะเมื่อบางใดนี่ ขนาดบ่มานก็บ่ว่ากันเด้อทุกคนเด้อเพราะว่านาตาลีต่างมาอั่น พามาหลิ้นพามาชมป่าชมดง บรรยากาศน้ำไหลลงๆทุกคน อื้อหือผู้ใดพามาใส่ขี้ปลาตัดหัวปลาทุกคนหากะเฮ็ดวังใดได้หินะหัวปลาเหม็นคาวอื้ออยู่นี่ หากะคั่วแล้ว อื้อทำสิคาวอันนี้นะ โพดโพ มันก็คาวพู้นแหละน้ำทุกคน คาวปลาเด้สงสัยบ้านนาคำบ้านโคกเขาจะมาหาปลานี่ทุกคน ได้ปลาแล้วก็ ใส่กินแถวนี้คั่วแถวนี้เลยหั้นนะ เด้อมานี่ ขนาดบ่มานก็ได้จักถ้วยหนึ่งก็เอาเนาะทุกคนเนาะบ่ว่ากันเด้อ โอ้ยข้าวปลาเด้ บ้านอันนี้มาใส่ปลาอันมาคั่วปลาใส่น้ำมันออกข้าวทุกคน อืม คุณแม่ว่าคือมาแต่เว็นเนี่ยบ่ได้เว้นเลยสองโมงเลย อืมน้ำใสเห็นแต่ปลาแล่นลุดๆๆอยู่ปลาน้อย เลยปลาหน่อไม้คุณแม่น่ะเป็นห่วงว่ากระตายันยันลูกเจ็บแขนเพิ่นเป็นห่วงพุ่นน่ะกระตาน่ะคล้องใส่คอเอาเด้อเพิ่นว่าเฮ้ยหน่อไม้ทุกคนเห็นแล้วได น่ะพู้น น่ะนอนทุกคน โอ้ยบ่ถูกซ้ำ มันเป็นหน่อไม้บงทุกคน หน่อไม้บงน้อยทุกคนมันออกตามตามคำตะพังห้วย นี่นะ หน่อน้อยก็เอาทุกคน เหม็นคาวปลาทุกคนหัวน้ำมันไหลมาทางพี่ อันผู้คั่วปลาไปคั่วใช้น้ำไหลทุกคน มันจากไหลมาน้ำมันน้ำนะความคาวนะ มันจะคือหน่อไม้ทุกคนเลยนะ มานอยู่แล้วว่า นะ เลาะไปตามเครือห้วยทุกคนเลาะไปตามโคนห้วย ตะกี้มันจะไปห้วยหน้าลาสาวมันห้วยน้อยแล้วมันหก นาตาลีเลยบอกไปมันมันหก จะมาทางห้วยใหญ่มันจังเป็นแน่ว่าซั่นซะ นี่เด้ทุกคน ไม่อ่าไม่บง ปลาน้อยเล่นวุ่นๆอยู่ เราต้องส่องหาทุกคนเลย คนก็หามันก็บ่อยากมีปานใด ข้าวปลาละยาวเป็นกิโลยังบ่เซาทุกคนมันมานำน้ำ เบิ่งหน่อนี่ บรรยากาศทุกคน คักเนาะ ต้นนั้นทุกคนคืองามแท้นะ อ้าวเห็นหน่อไม้มาเลยครับเห็นนะ มันออกเองมัน อยู่เทิงก็มีหน่อไม้อย่างนะพวก ดีหน่อไม้เอามาทางข้างบนเทิงอยู่ทาง ทางเทิงทุกคน ทางตัดกล้องไป อันได้ได้พอแกงเด้อ ได้พอต้มเด้อ น้ำสบายคักแท้นะ เลาะจนสุดห้วยก็สิบ่เห็นบ่ทุกคน ดิ ยอดใหญ่ทุกคนตัวนี้ เงียบเงียบทุกคน เงียบจิ๊บเลย นี่นะทุกคนหน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ทุกคน หน่อไม้ใหญ่ โอ้ บรรยากาศทุกคน โอ้ เต็มไปด้วยความ ชุ่มเย็น ซองก็นั่นก็ซองก็นี่ทุกคนผู้เดียว ตัวนี้ยาวบ่ได้สองยอดนะ เออเพิ่นเอายอดใหญ่อยู่เทิงพู้น ไปเอาก่อน พู้ ตัวนี้นี่ตัวนั้นนี่ โอ้ยได้แต่ยอดมัน อี มันสิขวมไปทางใดเดี๋ยวนี้ ป้าทุกคนน้ำจะเป็นลึกแท้ เป็นหน่อไม้บงออก ออกตามช่องภาคข้างห้วยทุกคน ภาคนี้ก็ออกหน่อไม้บงนะ ภาคนี้ก็ออกมันออกคนละข้าง มีสองภาคข้างหั้นเด้ นี่นะทุกคนทั้งชงกอยู่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้าแน่มาไปเห็นอีกทุกคนผู้ยอดนะผู้ ยังอยู่ผู้ โอ๊ยโทษโทษ ปาดเกือบนางไปเลยมามะ บรรยากาศทุกคนอยู่ห้วย หากได้เก้านาทีหน่อไม้หากได้ประมาณกำหนึ่งทุกคน ก็บ่ว่ากันเด้อ เออเดี๋ยวดิเห็นแล้วพู บ่นี้คุณบ่เอาปานใดนะ สอนบรรยากาศทุกคน ทุกคนบรรยากาศสบายงามทุกคน เย็นขนาดเลย เย็นทั้งบรรยากาศเย็นทั้งคนทุกคน อ่าวางเวง วางเวงวางเวงคนเดียวทุกคนจะปาก หาหน่อไม้เผาเผาหา มีแต่หมูปลาทุกคน แต่ของเขาซูมบ่ได้ <coughs> นาตาลียังภาวนาย่านนั้น ย่านหน่อไม้บ่ได้ให้ เอฟ ซี เบิ่ง พาดหน่อไม้พู หน่อไม้ไล่ทุกคนพาไปเบิ่งพู นาตาลีให้ได้เด้อหน่อยบ่หลายก็ให้ได้จบคลิป อันนี้เป็นหน่อไม้ไล่ทุกคน พี่เนี่ยมันเห็นตะไบมันสวดจุกกุกอยู่ มีหมดตอม บ่ถือซ้ำ หมด ทุกคนจากใบยังนี่นะ ผักขากมันออกทำเครือหวย นาตีของใจใบยังทุกคนในเมนผักขาบ่ นี่นะ ผักยังบ่ หน่อไม้ไล่มันสิหลูบลงดิใบมันหลูบลง เบิ่งในบรรยากาศทุกคนอยู่โกนห้วย แต่มันยังมีแสงแดดส่องมันก็ มันก็บ่คักปานใดทุกคน ตรงนี้บ่มีแสงแดดโอเคนี่งามทุกคนนี่ วิวงามๆ มาหน่อไม้ใหญ่ทุกคน ที่จะเอาได้แต่ละที่สิตัดกอกไปก่อนเด้อผู้อยู่เทิงผู้ ที่เทิงเบิ่งน้ำลัง นี่นะทุกคนหักลงมาแล้ว มักใหญ่ ยอดไปแห้งใหญ่ทุกคนผู้ ซ้ำกับตัวนี้บางใดนี่แหละ ฮะนะ เห็นได้เอาได้พี่น้องอยู่เทิงผู้ เบิ่ง นี่เด้ทุกคนหักมาแล้ว ซ้ำกัน เมื่อปีนจะพังดิ หน่อไม้ก็ยังไม่ได้สอมทุกคนยัดใส่ยัดใส่ โอ้ย บรรยากาศทุกคนบรรยากาศ โคตรงามเลย โอ้ย น้ำใสไหลเย็นทุกคน ซ้อมเร็วได้ทำนี่ทุกคนพอดีพ่อเก่ง หน่อไม้มีได้ทุกคน คนอะผู้ ผู้อยู่เทิงผู้ โอ้ยโอ้ย นี่นะยอดบางใหญ่ นาตาลีก็สิอวยเมื่อทุกคน พอเฮามาไกลแล้ว เฮาก็ ขึ้นรถขึ้นฮอดรถ ทุกคนก็สิรู้อยู่แล้วว่ามาผู้เดียว บ่ต้องเว้าหยังมากมาย อืม อย่าปาก แต่ว่านาตาลีสู้ทุกคนคือเฮาเว้าแหละนาตาลีสู้ทุกอย่างได้ สู้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางที หาหน่อไม้หาไปหามาก็ขนลุกนะทุกคน แต่นาตาลีสู้คือเฮาเว้าแหละนาตาลีสู้ทุกอย่าง ไปจะปากจะปากไปเข้าไป ก็คิดหลายเนาะทุกคน พอคุมื้อ ซุมื้อนี่พัด เด็กมาเด็กกาวพัดหลายเด้เผื่อไว้ ก็บ่ได้ตีกระถอนกระเทยเด้จัดการแล้วนะทุกคนเลย พอจะมีเงินให้เขาบ่ นาตาลีกับเผาย่างไว้ไปทุกคน พอเฮามา ขึ้นไปขึ้นมากะ ไปขึ้นมากะย่าน เผาย่างทุกคน เผาย่างไว้ไว้ หน่อไม้ก็ได้ทำนี้ทุกคนพอดีต้มบ่ว่ากันทุกคนเข้ามาไกลเขาก็ คือระวังตัวไว้เนี่ยกับเผาเมื่อนะ เอาไปต้ม ถ้าว่าถืออกใจคลิปนี้ นาง แล่น ก็กด ติดตามกด กดไลค์กดติดตามกดรัวๆให้นางได้ทุกคน เว้าบ่ทันถ้าว่าถืออกถือใจคลิปนี้ก็กดติดตามรัวๆให้นางได้เด้อสุขุทุกคนนางสู้ๆได้พอกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ ฮอดรถแล้วทุกคนดีใจเด้ <coughs> จะมาฟ้าวว่าทัน ผมผมหน้าผากเพิงแบบว่า ขึ้นไปขึ้นมาก็ตกใจผู้เดียว